คลิปนี้เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์เรื่อง 13 Ghosts ทั้งหมด เมื่อเราต้องติดอยู่ในบ้านรูปร่างประหลาด และภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยผีร้ายวิญญาณอาฆาตมากมาย ในรายการ Horror Characters ตอนนี้ ผมก็จะขอพาเพื่อนๆย้อนรอยหนึ่งในหนังสยองขวัญที่บรรจุผีไว้ในเรื่องมากที่สุด กับ 13 Ghosts คืนชีพ 13 วิญญาณสยองโลก แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกัน ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกับผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมา กับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชาย ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง คือเราอาจจะมองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไกลตัวและไม่น่าเอามาคุยกันเนาะ แต่ที่จริงแล้วการทำความสะอาดบนร่างกายถือเป็นเรื่องจำเป็น และตัวของ KAÏ Grooming เองนี่แหละที่จะเป็นตัวทำให้เรื่องของการดูแลตัวเองของคุณผู้ชายและคุณผู้หญิง เป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งตัวของ KAÏ Grooming ก็จะเป็นเครื่องเล็มขนที่สามารถใช้ได้หลากหลาย ทั้งตรงจุดซ่อนเร้น ขนแขนหรือขนขา และด้วยนวัตกรรม SAFETECH ที่ซึ่งพอผมใช้แล้วเนี่ยมันอ่อนโยนไม่บาดไม่คัน ตัวเครื่องก็กันน้ำแบบ 100% พอใช้เสร็จแล้วก็ล้างน้ำได้เลย ซึ่งทางเราก็มีรองหวีแถมให้ 2 ขนาด ในกรณีที่เพื่อนๆต้องการความสั้นยาวไม่เท่ากัน พร้อมกับรับประกันตัวเครื่อง 1 ปีเต็ม และมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันทั้งสีดำ สีเบจ สีฟ้า ซึ่งตอนนี้ทาง KAÏ Grooming ก็ได้ออกกล่องรูปแบบใหม่ออกมาเป็นแบบนี้ถ้าใครได้กล่องแบบเก่าไปหรือได้กล่องที่ไม่ใช่ในรูปแบบนี้ ก็คือของปลอมทั้งหมดแน่นอน ระวังของปลอมกันด้วยนะครับ และอีก product อย่าง KAÏ Cleanser Cleanser ล้างน้องชายจากแบรนด์ KAÏ Grooming ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเหมาะกับเพื่อนๆผู้ชายเป็นหลักเนาะผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยจะเป็น cleanser ที่สบู่ทั่วไปไม่สามารถทำได้ด้วยนวัตกรรมที่ผ่านการทดสอบและรับรองมาอย่างมากมาย จะช่วยให้เพื่อนๆผู้ชายเนี่ยลดกลิ่นอับ รู้สึกสบาย ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะเพื่อนๆผู้ชายที่อยากดูแลตัวเอง หรือคุณผู้หญิงที่อยากซื้อไปดูแลแฟนสุดที่รัก ก็สามารถเลือกซื้อได้ทั้ง 2 กลิ่น ก็คือ Relaxing Warm ที่จะให้ความรู้สึกอุ่นเบาๆ พร้อมกับกลิ่นที่นุ่มลึก และ Refreshing Cool ที่จะให้ความรู้สึกแบบเย็นเบาๆ หอมแบบ cool ๆและพิเศษสำหรับผู้ติดตามช่อง Horror Document เพื่อนๆที่สนใจทั้ง2 Product ก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง พร้อมกับรับโปรโมชั่นส่วนลดแบบพิเศษสำหรับวันนี้ได้เลยนะ ช่วยกันสนับสนุนของแท้ ของดีและมีคุณภาพ กับ KAÏ Grooming และ KAÏ Cleanser กันด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อไซรัสคริสติคอสมหาเศรษฐีบ้าพลัง ผู้ชื่นชอบการสะสมสิ่งของแปลกๆ แต่ไม่ใช่การ์ดโปเกมอนแน่นอน แต่มันคือผีหรือวิญญาณ เขาได้ตรงไปยังสุสานรถเก่าร่วมกับเดนนิส ชายหนุ่มผู้มีจิตสัมผัส เพื่อจับผีตนหนึ่งที่ชื่นชอบการฆ่าคนด้วยการใช้รถบด พวกเขาจับผีตนนั้นใส่กล่องขังได้ แต่แลกมาด้วยกับการต้องสังเวยชีวิตของไซรัสคริติคอส อีกฟากฝั่ง อาร์เธอร์คริติคอส พ่อม่ายลูกสองผู้ซึ่งล้มละลายจนแทบไม่เหลือเงิน แถมเพิ่งสูญเสียภรรยาอย่างจีนไปอย่างไม่มีวันกลับจากเหตุการณ์ไฟไหม้ พวกเขาได้รับแจ้งจากทนายประจำตระกูลว่าลุงของพวกเขา อย่างไซรัสคริติคอสที่เพิ่งเสียชีวิตไปนั้น ได้ยกมรดกซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่สุดแปลกประหลาดไว้ให้พวกเขา พวกเขาดีใจกับเรื่องนี้มาก แต่หารู้ไหมว่าบ้านหลังนั้นมีผีทั้ง 12 ตนรอพวกเขาอยู่ เมื่อพวกเขาย่างกรายเข้าบ้านหลังนั้น กลไกก็เริ่มทำงาน บ้านหลังนั้นแท้จริงแล้วก็คือเครื่องจักรโบราณที่มีชื่อว่า Ocularis Infernum หรือดวงตาแห่งนรก ซึ่งจะต้องใช้พลังของผีทั้ง 12 เพื่อเปิดประตูสู่พลังอันลึกลับอันไร้ขีดจำกัด ครอบครัวคริติคอสได้มาเจอกับเดนนิสที่พยายามจะเข้ามาในบ้านของไซรัสเพื่อเอาเงินค่าจ้างของเขา ตัวเดนนิสเองก็ไม่รู้ว่าไซรัสกำลังทำอะไรอยู่ รู้แค่เพียงว่าเขาช่วยเหลือไซรัสในการจับผีแค่นั้น แต่เมื่อรู้แล้วพวกเขาต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากผีทั้ง 12 ตนให้ได้ แต่ความจริงก็เริ่มปรากฏขึ้น เมื่อแท้จริงแล้วเครื่องจักร Ocularis Infernum จะต้องใช้พลังงานของผีทั้งหมด 13 ตน และอาร์เธอร์คริติคอสก็คือผีตนที่ 13 ตามแผนที่ไซรัสวางไว้ อีกทั้งสาเหตุเพลิงไหม้จนฆ่าชีวิตของจีนนั้น ก็เป็นฝีมือของไซรัสเพื่อให้อาร์เธอร์เศร้าและตรอมใจจนกลายเป็นผีตนที่ 13 ทั้งหมดวิ่งหนีเหล่าผีไปมากันในบ้านหลังนั้นจนกระทั่งทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือจากเครียนาสาวผู้ซึ่งต้องการทำลายแผนของไซรัส แต่ไปไปมาๆงูปลาปลาอะไรก็ไม่รู้หวยเลยไปออกที่ว่าเครียนานั้นก็ได้ร่วมมือกับไซรัสแต่แรกในการเปิดดวงตานรก แถมไซรัสก็ไม่ได้ตายจริงอีก เขาแกล้งตายเพื่อให้แผนร้ายดำเนินไปได้จนสุดท้ายเดนนิสได้สละชีวิตช่วยเหลืออาร์เธอร์ และเขาก็ได้พยายามต่อสู้กับไซรัส แต่ MVP ตัวจริงของเรื่องอย่างแม็กกี้ พี่เลี้ยงเด็กของครอบครัวนี้ได้ใช้ฝีมือดีเจสายดิสโก้ป่วนระบบบ้านด้วยการ hack beat แบบ random จนทำให้บทสวดสะกดผีกลายเป็นบทเพลงแรปและผีทั้ง 12 ตนก็ได้จับไซรัสโยนใส่เครื่องจักรหั่นแหลกเป็นชิ้นๆ จนในที่สุดอาร์เธอร์และลูกๆ ก็รอดชีวิต และผีทั้ง 12 ตนก็ได้รับอิสรภาพในท้ายที่สุด 13 Ghosts เป็นภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติที่ออกฉายในปี 2001 กำกับภาพยนตร์โดยสตีฟ เบค ซึ่งถือเป็นผลงานการกำกับครั้งแรกของเขา ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนังรีเมคจากภาพยนตร์ต้นฉบับในชื่อเดียวกัน ที่ออกฉายในปี 1960 นำแสดงโดยโทนี่ ชาลฮูป เอมเบธ เดวิส แมทธิว ลิลลาร์ด และแชนนอน อลิซาเบธ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวของค่ายหนังหน้าใหม่ อย่าง Dark Castle Entertainment เป็นอย่างมาก เพราะทำรายได้ไปเพียงแค่ 68 ล้านดอลลาร์ จากงบประมาณ 42 ล้านดอลลาร์ ได้รับคำวิจารณ์ในเชิงลบมากมายอย่างถล่มทลาย จากการที่หนังขาดความน่ากลัว มีเพลงที่ดังจนเกินไป การตัดต่อที่โดดไปโดดมา แต่ถึงกระนั้นงานสร้างของหนังเรื่องนี้ก็กลับได้รับคำชมเชยที่เยอะมากจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะตัวบ้านที่เป็นสถานที่ขังผีที่สร้างออกมาได้อลังการดี แต่ในหลายปีต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้กลับกลายเป็นที่นิยมในหมู่คนชมโฮมวิดีโอ และกลายเป็นอีกหนึ่งหนังสยองขวัญยุค 2000 ที่ผมหยิบกลับมาดูซ้ำบ่อยอีกเช่นกัน ซึ่งข้อมูลของผีทั้ง 12 ตนนั้นก็จะประกอบไปด้วย The Firstborn Son ผีลูกชายคนแรก เขาคือวิญญาณของบิลลี่ไมเคิลส์เด็กชายที่หลงใหลในหนังคาวบอย แต่ทว่าวันหนึ่งเพื่อนบ้านของเขากลับค้นพบลูกธนูของจริงในตู้เสื้อผ้าของพ่อแม่ เขาจึงมาท้าดวลกับบิลลี่ โดยที่บิลลี่ไม่รู้เลยว่าหน้าม้าของเล่นนั้นได้บรรจุลูกธนูของจริงเอาไว้ บิลลี่เสียชีวิตทันทีจากการที่ถูกเพื่อนบ้านยิงทะลุศีรษะของเขา วิญญาณของเขาจะปรากฏตัวออกมาในรูปของการสวมใส่ชุดคาวบอยและถือขวานโทมาฮอคพร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า I wanna play หรือฉันอยากเล่น The Torso เขาคือวิญญาณของจิมมี่ เกมิโน นักพนันที่ชอบใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแข่งขันพนันในสนามต่างๆ วันหนึ่งเขาได้ลงพนันมวยไว้กับนักธุรกิจ และเมื่อเขาแพ้เขาจึงพยายามหลบหนีออกจากเมือง ก่อนที่จะถูกจับได้ และถูกจับหั่นเป็นชิ้นๆ พร้อมกับห่อด้วยกระดาษแล้วทิ้งลงทะเล วิญญาณของเขาก็จะปรากฏออกมาเพียงลำตัวที่พยายามเดินไปเดินมาด้วยมือ ในขณะที่หัวของเขาจะส่งเสียงกรีดร้องอยู่ในห่อกระดาษใกล้ๆบริเวณนั้น The Barn Woman เป็นวิญญาณของซูซานเรอโกลเชียร์ลีดเดอร์สาวหน้าตาสะสวยที่มาจากครอบครัวอันมีฐานะดี แต่ชอบลองดีไปล่อลวงผู้ชายและทิ้งพวกเขาบ่อยๆ ในวันหนึ่งชายคนหนึ่งของเธอจับได้ว่าเธอนอกใจ เขาจึงบีบคอเธอจนเสียชีวิตและฆ่าผู้ชายอีกคนด้วย พร้อมกับฝังศพเธอไว้ที่สนามฟุตบอล วิญญาณของเธอมักจะปรากฏในชุดราตรีถูกแขวนคอด้วยอุปกรณ์รัดคอและแขนของเธอจะถูกมัดไว้ข้างหลัง The Withered Lover เป็นวิญญาณของจีนคริสติครอสภรรยาของอาเธอร์ เธอถูกไฟคลอกอย่างรุนแรงขณะช่วยครอบครัวจากเหตุเพลิงไหม้บ้านครั้งใหญ่ และต่อมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล วิญญาณของเธอมักจะปรากฏในชุดของผู้ป่วย ผูกติดกับเสาน้ำเกลือ และมีรอยไหม้รุนแรงบริเวณใบหน้า เธอต่างจากวิญญาณดวงอื่นๆ เธอไม่ใช่วิญญาณอาฆาต และเลือกที่จะช่วยเหลือครอบครัวมากกว่าแสดงความอาฆาตพยาบาทนั่นเอง The Thorn Prince เจ้าชายผู้บิดเบี้ยว วิญญาณของรอยส์เคตัน ชายหนุ่มที่เกิดในช่วงปี 1940 เขาเป็นชายหนุ่มสุดห้าวและเป็นดาวเด่นเบสบอลในโรงเรียนมัธยมปลาย ในช่วงปี 1957 เขาถูกท้าแข่งรถแดร็กและด้วยความเลือดร้อนและยอมไม่ได้ทำให้รถของเขาเสียหลักพลิกคว่ำและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ สาเหตุของอุบัติเหตุนั้นก็คือสายเบรกขาด เขาถูกฝังอยู่ในแปลงดินที่มองเห็นสนามเบสบอล วิญญาณของเขาก็มักจะปรากฏออกมาในรูปแบบที่ถือไม้เบสบอล และในการปรากฏตัวครั้งแรกของเขา เราก็สามารถมองเห็นซากรถของเขาได้ที่ฉากหลัง ครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจากตอนที่เขาถูกลากเข้าไปใต้ท้องรถ The Angry Princess เจ้าหญิงผู้โกรธเกรี้ยว เธอคือวิญญาณของดาน่านิวแมน หญิงสาวผู้ไม่เชื่อมั่นในความงามตามธรรมชาติของเธอ แฟนหนุ่มที่ชอบทำร้ายร่างกายทำให้เธอไร้ความมั่นใจ จนนำไปสู่การทำศัลยกรรมพลาสติก เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องที่เธอจินตนาการขึ้นมาเอง คืนหนึ่งเธอพยายามผ่าตัดตัวเองเพียงลำพัง แต่สุดท้ายก็กลับทำให้ตาข้างหนึ่งของเธอบอด และทำร้ายตัวเองอย่างสาหัส จนไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ได้ เธอฆ่าตัวตายในอ่างอาบน้ำด้วยการกรีดร่างกายซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยมีดเฉือนเนื้อ และเมื่อมีคนมาพบเธอ ผู้คนก็ต่างกล่าวว่า เธอยังคงงดงามในยามตายเช่นเดียวกับตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ วิญญาณของเธอมักจะเปลือยกาย ในมือยังคงถือมีดที่ใช้ และเผยให้เห็นบาดแผลของเธอทั้งหมด ผนังด้านในห้องสี่เหลี่ยมของเธอเปื้อนไปด้วยเลือด พร้อมกับสลักคำว่าฉันขอโทษ เธอมักจะปรากฏออกมาในรูปแบบของหญิงสาวเปลือยกาย เต็มไปด้วยบาดแผลจากมีด พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆว่า I'm sorry หรือฉันขอโทษ ซึ่งเป็นข้อความที่เธอเขียนไว้ในจดหมายลาตายของเธอ The Pilgrimess วิญญาณของอลิซาเบธ สมิธ หญิงสาวชาวอังกฤษ ผู้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก และมาตั้งรกรากอยู่ที่นิวอิงแลนด์ในยุคล่าอาณานิคม เธอเป็นคนนอกเมืองที่เพิ่งย้ายเข้ามา ทำให้เธอโดดเดี่ยวจากชาวเมืองคนอื่นๆ แต่ทว่าเธอกลับถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานใช้เวทมนต์คาถา หลังจากที่สัตว์ในฟาร์มของผู้คนเริ่มตายอย่างลึกลับ เธอถูกจับประจานโดยไม่ให้กินอาหาร หรือดื่มอะไรเลยจนกระทั่งเสียชีวิต วิญญาณของเธอก็จะปรากฏออกมาในรูปแบบที่ถูกจับประจานอยู่ในกรงขัง The Great Child and the Dire Mother วิญญาณของเด็กน้อยร่างยักษ์และแม่ผู้โหดร้าย เธอคือวิญญาณของมาร์กาเร็ตเชลเบิร์นผู้ซึ่งกลายเป็นจุดสนใจในงานคาร์นิวัลเพราะความสูงเพียงแค่3 ฟุต เธอถูกข่มขืนโดยชายร่างสูงอีกคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวประหลาดในงานคาร์นิวัลนั้น ลูกชายของเธออย่างฮาโรก็เกิดมาจากการข่มขืนครั้งนั้น ในที่สุดเขามีน้ำหนักมากกว่า 300 ปอนด์ ฮาโรถูกตามใจจนเคยตัว ถูกเลี้ยงดูมาในฐานะผู้ปกป้องแม่ และมีความคิดแบบเด็กๆ จนถึงขั้นต้องใส่ผ้าอ้อมตลอดชีวิต วันหนึ่งพนักงานคาร์นิวัลบางคนตัดสินใจเล่นตลกกับฮาโรและลักพาตัวแม่ของเขาไป เขาโกรธจัดและออกตามหาเธอ แต่เมื่อจับตัวคนร้ายได้ เขาพบว่าแม่ของเขาขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งถูกทิ้งอยู่ในกระเป๋าที่ขังเธอเอาไว้ ฮาโรที่โมโหจึงฆ่าคนร้ายด้วยขวาน เก็บร่างของพวกเขาไว้ และจัดแสดงให้ลูกค้าที่จ่ายเงินมาดู ต่อมาเมื่อเจ้าของงานคาร์นิวัลได้รู้ว่าฮาโรทำอะไรลงไป เขาจึงสั่งให้ฝูงชนฉีกฮาโรเป็นชิ้นๆ วิญญาณของพวกเขาจึงมาปรากฏขึ้นพร้อมกันนั่นเอง The Hammer วิญญาณของช่างตีเหล็กชื่อจอร์จมาเครผู้ซึ่งอาศัยในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ในช่วงทศวรรษที่ 1890 เขาถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมว่าขโมยของ และถูกเสนอให้ออกจากเมืองแต่เขาก็ได้ปฏิเสธ แก๊งที่นำโดยผู้กล่าวหาก็ได้แขวนคอภรรยาและลูกๆของเขา และเพื่อแก้แค้น จอร์จจึงได้ใช้ค้อนขนาดใหญ่ทุบตีผู้กระทำผิดจนตาย จากนั้นเขาถูกชาวเมืองล่ามโซ่ไว้กับต้นไม้ และถูกประหารชีวิต โดยใช้ค้อนขนาดใหญ่ตอกตะปูรางรถไฟเข้าไปในร่างกายของเขาเอง สุดท้ายชาวเมืองก็ได้ตัดมือของเขาออก และนำค้อนขนาดใหญ่พร้อมกับด้ามจับมาติดไว้กับมือที่ถูกตัดออกของเขา วิญญาณของเขาจึงปรากฏให้เห็นพร้อมกับตะปูรางรถไฟที่ยื่นออกมาจากร่างกาย และค้อนขนาดใหญ่ที่ใช้แทนมือซ้าย The Jackal คือวิญญาณของไรอันคูนผู้เกิดในปี 1887 ในครอบครัวของโสเภณี ไรอันมีความหลงใหลในผู้หญิง การข่มขืน และการฆ่าโสเภณีอย่างไม่รู้จักพอ เขาจึงเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลบ้าโบแฮมวูด แต่หลังจากทำร้ายพยาบาล เขาถูกใส่เสื้อรัดรูปและโยนเข้าไปในห้องบุนวม และหลังจากถูกคุมขังอยู่หลายปี เขาก็เริ่มคลุ้มคลั่งข่วนผนังอย่างรุนแรงจนเล็บหลุดออกมา แพทย์จึงมัดเขาไว้ในเสื้อรัดรูปอย่างถาวร รัดแน่นขึ้นเมื่อเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทำให้แขนขาบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง ไรอันยังคงดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด เขากัดเสื้อรัดรูปทุกวันจนในที่สุดแพทย์ก็ขังหัวของเขาไว้ในกรงเหล็ก และขังเขาไว้ในห้องใต้ดินอันมืดมิด ที่นั่นเขาเริ่มเกลียดการสัมผัสร่างกายทุกประเภท กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง และตัวสั่นทุกครั้งที่มีคนเข้าใกล้ และเมื่อเกิดเพลิงไหม้ในโรงพยาบาลบ้า ทุกคนยกเว้นไรอันหนีรอดไปได้ เพราะเขาเลือกที่จะอยู่ข้างหลังและเผชิญหน้ากับกองไฟ การปรากฏตัวของเขาในรูปแบบวิญญาณ เขาจะมาพร้อมกับแขนที่หลุดออกจากเสื้อแล้ว พร้อมกับกรงขังหัวสุดบ้าคลั่ง The Juggernaut คือวิญญาณของฆาตกรที่มีชื่อว่า Horace Mahoney เขามีความสูง 7 ฟุต รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดจนใครๆก็รังเกียจแต่เด็ก พ่อจึงเลี้ยงดูเขามาโดยให้ทำงานในสุสานรถเก่าๆ หลังจากพ่อของเขาเสียชีวิต ฮอริสก็ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง และไม่นานเขาก็สติแตก เขาจะรับผู้หญิงที่โบกรถและขับกลับไปยังสุสานของเขา จากนั้นก็จะฉีกเสื้อผ้าของเหยื่อด้วยมือเปล่าและเอาไปให้สุนัขกิน วันหนึ่งเขารับตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบมาคนหนึ่ง ซึ่งเธอได้เรียกกำลังเสริมและนำหน่วยสวาทมาล้อมรอบสุสานรถเก่านี้ เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถสู้ในระยะประชิดได้ ตำรวจจึงบุกเข้าไปในสุสานรถและจับกุมเขา แต่ทว่าฮอเรสก็สามารถหลุดจากกุญแจมือได้ และมีเจ้าหน้าที่ 3 นายเสียชีวิต ทันใดนั้นหน่วยสวาท5นายก็ชักปืนออกมา และกระหน่ำยิงฮอเรสล้มลงอย่างหวุดหวิด เมื่อฮอเรสล้มลงพวกเขาก็ยิงกระสุนใส่ไปเพิ่มอีกนัดเพื่อความปลอดภัย วิญญาณของเขาจึงยังคงมีรอยกระสุนอยู่เต็มเสื้อผ้านั่นเอง The Broken Heart ผีตนที่ 13 ที่จะเป็นวิญญาณของผู้ซึ่งทนทุกข์และหัวใจแหลกสลายจากความรัก อีกทั้งยังต้องเป็นวิญญาณเพียงดวงเดียวที่ต้องเต็มใจสังเวยชีวิตในพิธีกรรม ซึ่งต่างจากวิญญาณดวงอื่นที่โดนบังคับมาผ่านบทสวด ซึ่งแผนเดิมวิญญาณดวงนี้นั้นจะต้องเป็นอาร์เธอร์คริสติคอสนั่นเอง และผมก็จะขอนำเสนอ 13 เกร็ดความรู้ของภาพยนตร์เรื่อง 13 Ghosts มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันหน่อยนะครับ 1. จักราศีดำหรือ Black Zodiac เป็นจักราศีที่กลับด้านจากจักราศีปกติ แบ่งออกเป็น 12 ราศีอาถรรพ์ ราศีเหล่านี้เป็นตัวแทนของภูตผีทั้ง 12 ตนที่อาศัยอยู่บนโลก ซึ่งจำเป็นต่อการใช้เปิดเครื่องจักรของบาซิเลียส เพื่อเข้าถึง Ocularis Infernum 2. เครื่องจักรของบาซิเลียส มันคือเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับบ้าน ที่ออกแบบโดยปีศาจและขับเคลื่อนโดยคนตาย รูปร่างหน้าตาของมันคล้ายกับคฤหาสน์2ชั้น ผนังทำจากกระจกเอ็กซ์โทบาซึ่งเป็นกระจกที่มีความแข็งแรงทนทานสูง พร้อมกับสลักคาถากักขังวิญญาณด้วยภาษาละติน ใจกลางบ้านมีแกนกลางเป็นเฟืองจักรกลขนาดใหญ่ และวงแหวนที่หมุนไปมาได้ มันต้องใช้วิญญาณที่ยังคงยึดติดกับโลกทั้งหมด 13 ดวง ซึ่งล้วนเป็นตัวแทนของจักราสีดำจึงจะทำงานได้ และเมื่อเครื่องจักรทำงาน มันจะเปิด Ocularis Infernum ซึ่งในภาษาละตินจะแปลว่าดวงตาแห่งนรก ซึ่งจะมอบพลังในการมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งอดีต อนาคต สวรรค์หรือโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ถูกสาป โดยพื้นฐานแล้ว มันคือการให้ผู้ใช้มีพลังเหมือนกับเทพเจ้าเพื่อครอบงำมนุษยชาติ เครื่องจักรนี้ตั้งชื่อตามนักโหราศาสตร์ในศตวรรษที่ 15 ที่มีชื่อว่าบาซิเลียส ที่สร้างพิมพ์เขียวนี้ขึ้นมาในขณะที่กำลังถูกปีศาจเข้าสิง และ 600 ปีต่อมา มันก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยไซรัสคริติคอส 3. การทำงานของเครื่องจักรของบาซิเลียสจะเริ่มจากสวิตช์แบบเหยียบ ซึ่งยึดแกนของเครื่องเอาไว้ และเมื่อเครื่องทำงาน เครื่องจะปิดทางเข้าออกทุกทางโดยอัตโนมัติ และปล่อยผีที่ถูกจับตัวมาจากตู้สี่เหลี่ยมที่กักขังพวกมันทีละตัว เมื่อผีทั้งหมดถูกปลดปล่อยแล้ว จะมีการบันทึกเสียงสวดภาษาละติน เพื่อดึงดูดผีทั้งหมดมายังแกนกลางของเครื่องจักร ซึ่งแต่ละตนจะป้อนพลังชีวิตให้กับเครื่องจักร และเมื่อเครื่องจักรได้รับพลังชีวิตจากผีทั้ง 13 ตนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเปิด Ocularis Infernum 4. ในตัวภาพยนตร์ เหล่าตัวละครต้องใส่แว่นตาพิเศษเพื่อให้มองเห็นวิญญาณ ซึ่งเป็นหนึ่งในรายละเอียดอันน้อยนิดจากภาคต้นฉบับจากปี 1960 ที่หนังภาคใหม่นี้นำมาใช้ 5. The Angry Princess และ The Juggernaut คือวิญญาณที่ทางทีมงานต้องใช้เวลาในการเมคอัพนานมากที่สุด โดยพวกเขาต้องใช้เวลาถึง 5 ชั่วโมงในการสร้างเมคอัพขึ้นมา และใช้เวลาอีก 3 ชั่วโมงในการล้างเมคอัพเหล่านั้น 6. เดิมทีทาง Warner Brothers และ Dark Castle Entertainment วางแผนที่จะฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ในรูปแบบ 3 มิติ โดยยังคงใช้เทคนิคจาก Thir13en Ghosts จากปี 1960 ฉบับดั้งเดิม โดยให้ผู้ชมสวมแว่นตา 3 มิติ จึงจะมองเห็นผีแบบในภาพยนตร์ได้ แต่แผนการดังกล่าวก็ถูกยกเลิกเพราะยุ่งยากมากเกินไป 7. ในวันหนึ่งของการถ่ายทำบังเอิญเป็นวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 และเมื่อข่าวก่อการร้ายที่ World Trade Center ร่วงรู้ไปถึงเหล่านักแสดงและทีมงาน ทุกคนในกองถ่ายณตอนนั้น ต่างยืนสงบนิ่งร่วมกัน ก่อนที่กลับมาถ่ายทำต่อ และบรรยากาศในวันนั้นทั้งวัน ก็เต็มไปด้วยความอึดอัดอย่างมหาศาล 8. The Torso ถูกเล่นโดยนักแสดงที่เป็นผู้พิการทางแขนขาจริงๆ และเขาก็ได้สวมฮู้ดสีดำเพื่อนำมาใช้ CG ลบหัวออกในภายหลัง 9. มีผีทั้งหมด 5 ตัวที่ใช้นักแสดงท้องถิ่น และถ่ายทำในบริติชโคลัมเบีย เพราะการจ้างนักแสดงท้องถิ่นนั้นมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่ามาก มากกว่าการที่พวกเขาต้องใช้นักแสดงชาวอเมริกันชื่อดัง 10. ทุกครั้งที่ Angry Princess ปรากฏตัว ก็จะมีเสียงกระซิบที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องตามมา คล้ายกับเสียงสวดช้าๆว่า I am sorry และช่วงที่ทนายถูกกระจกหนีบตัวขาดสองท่อนนั้น ก็จะมีเสียงดังขึ้นมาช้าๆ และฟังไม่ค่อยได้ความ แต่ถ้าลองเร่งความเร็วเป็นคูณ 4 ก็จะเป็นเสียงของ Angry Princess ที่พูดว่า nobody cares หรือไม่มีใครสนใจ 11. ในช่วงต้นของภาพยนตร์ โลโก้ของ Warner Brothers จะเป็นสีขาวดำ ซึ่งอาจเป็นการแสดงความเคารพต่อภาพยนตร์ต้นฉบับของวิลเลียม คาสเซิลในปี 1960 นอกจากนี้โลโก้ก็ยังมาพร้อมกับเสียงของลูกบาศก์แก้ว หรือตู้ที่กักขังผีที่เปิดออกอีกด้วย 12. เครื่องจักรของบาซิเลียส หรือที่รู้จักกันในชื่อบ้านกระจกของไซรัส มีพื้นฐานมาจากโครงสร้างของพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นิวยอร์ก 13. ใน DVD จะมีข้อมูลไอคอนของผีแต่ละตัวแสดงอยู่ ซึ่งจะหมายถึงตัวตนของพวกมันตอนที่ยังมีชีวิต หรืออาจจะหมายถึงสิ่งที่ทำให้พวกมันตุย ซึ่งจะประกอบไปด้วย The Firstborn Son คือปืนของเล่น The Torso คือไพ่โป๊กเกอร์ The Born Woman คือมงกุฎ The Withered Lover คือภาพของเธอที่ขารุ่งลิ่ง The Thorn Prince คือถ้วยรางวัลเบสบอล The Angry Princess คือมีดเฉือนเนื้อ The Pilgrimage คือพระคัมภีร์ The Great Child เสียงเขย่าของทารก The Dire Mothers รองเท้า The Hammer ตะปูตอกรางรถไฟ The Jackal ขากรรไกรล่างของมนุษย์ The Juggernaut คือกระสุนปืนลูกซอง The 13 Ghosts คือภาพยนตร์ที่สะท้อนถึงสถาบันครอบครัวของอเมริกาที่ต้องดิ้นรนและหาหนทางสู้ในช่วงชีวิตของครอบครัวที่พวกเขากำลังตกต่ำจากสิ่งที่คาดไม่ถึง พวกเขาชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่มีโอกาส ไร้ซึ่งทางออก เพียงแค่บ้านหลังเดียวก็กลับเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาได้ และเป็นที่น่าเสียดายที่ในยุคนั้นหนังกลับไม่ประสบความสำเร็จ โดนด่าเสียเทเสียก็เยอะ แต่มันกลับกลายเป็นหนังที่ผมหยิบกลับมาดูซ้ำบ่อยมากอีกเรื่องหนึ่ง และยังคงดูสนุกมาจนถึงยุคปัจจุบัน และถ้าหากทุกคนอยากติดตามข้อมูลของหนังสยองขวัญที่น่าสนใจ ซึ่งกำลังเตรียมเข้ามาให้ทุกคนได้เสพกันอย่างต่อเนื่อง ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์และกดปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน และสามารถติดตามข่าวสารของพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel Horror Document สารานุกรมสำหรับคนรักหนังสยองขวัญ